นี่ครับ สรุปว่าได้แบบนี้ครับ พื้นที่จำกัดหน่อยนึงครับแต่ใส่ได้เยอะอยู่ครับ นี่มี power amp สองตัว แอมเบสนี่แอมกลางอยู่ในแหลก นะครับ นี่ เดี๋ยวขึ้นไปต่อสายครับนั่นคือจะได้ฟังเสียง หมูหมูเข้ารูครับ ดูครับมันจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ เส้เส้ใดล่ะ
ได้ครับ ฮะ เดี๋ยว
สิบสี่เบสหนา ยี่สิบเบสหลัง นี่ชุดนี้เบสอ่ะ ก็นี่เด็ก็ซ้ายนี่เด็นี่แต่มันมาจากข้างหน้า ข้างหลังก็มาจากข้างหลัง นี่ก็มีคอร์ส ปักนี่ครับโอ้ยสบายชุดนี้ใช้แค่นี้แหละครับรถแห่คันหนึ่ง มีเบสหน้าเบสหลัง โอ้ ครับ ตู้ ปากโหลดลึกๆสบายใจ ก็มาถึงช่วงที่ ช่วงสนุกสนานนะครับ บรรยากาศก็กำลังดีครับไม่แดดครับแต่ว่าฝนนะครับ อ่ะ อันนี้เราก็กำลังถอยมานะครับ เราจะทำการ เตรียม เตรียมสอนนะครับสอน mix นะครับเพราะว่าชุดนี้มี mix ดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีชุด Wi-Fi อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูนะครับให้รถจอดก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็มันแข็งครับมันแข็ง <laughs> จากที่เห็นด้วยตาแล้วคันนี้ก็ เป็นแคลรี่นะครับ ซูซูกิแคลรี่ นะครับใส่ล้อกระทะ นะมีตู้ลำโพงชุดหน้าแล้วก็ชุดหลังนะครับ เป็นรถแห่ขนาด ขนาดสูสีเท่ากับรถ กระบะเลยครับ คันใหญ่เลยครับคันใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า เราเสริมออกข้างหลังอีกต่อพูดง่ายๆว่าต่อ ต่อรถ ให้มันคือตู้ลำโพงไม่ได้อยู่บนกระบะครับ นะครับเรายกกระบะออกนะครับ ส่วนชุดข้างในเนี่ยอยู่นะครับชุดเครื่องเสียงเนี่ย จะมีนะครับ ก็อย่างที่บอกครับจะมี mix ดิจิตอลนะครับ cross ดิจิตอลแล้วก็ power amp มีแค่นี้ครับ power amp สี่แท่น ระบบสองทางนะครับ เอาเอาเลยพี่ลากลากสายไฟ นะครับไปท้ายไก่มันเห็นตู้กลางน้ำเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่าสั่นอย่าสั่นเดี๋ยวคนเบิ่งวิน นะครับชุดหน้าลำโพงชุดหน้าเนี่ย เป็นสองทางครับมีสี่ดอกนะครับ มีเสียงแหลมด้วยนะครับ แล้วก็ เสียงเบสสี่ตู้นะฮะชุดหน้าเป็นเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเราหลบรถแรงก่อนหลบรถแรงก่อน นะฮะ ไปดูชุดหลังครับ ดูชุดหลัง นะครับ ชุดนี้ก็จะมีพวกปลั๊กไฟมีสายสัญญาณทุกชิ้นนะครับ นี่ชุดหลังก็จะเป็นตู้เทอร์โบนะฮะ เทอร์โบเปิด เห็นเบิดเลยเด้อ เปิดด้านหน้าครับ เปิดด้านหน้า ถ้า พี่เสียบเลยครับเสียบแล้วปะเปิดเปิดเลยครับ เปิดปลั๊กก่อน นี่เวลา เวลาจะเช็คดอกลำโพงก็ เปิดตะแกรงด้านหน้าออกเลยครับ ไม่ต้องแกะรถนะครับอันนี้สบาย ยังอย่างวะ อ่ะก็ตู้กลางหลังก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูการเปิด ได้ไหมพี่นี่นี่นี่ เขาเสียบปลั๊กไป
เสียบแล้วครับ
เขาเขาก็โยก โยกนะ
ปั๊บ
อันนี้เป็นสวิตช์ปลั๊กซองนี่กันเขาจะใส่เขาก็เปิด
ครับ
นะครับก็ซ้ำนี้เลย
ถ้าบอกใส่ก็ปิดไว้เนาะครับ
แม่นครับมาใส่ปิด
ครับ
พวกปลั๊กยังเขาก็เสียบไว้ไปแล้วเขาก็แค่เปิดนี่ แล้วก็เปิดแอม เดี๋ยวบัดนี้ สายเพลง สายเพลงอยู่ มีหยังเปิดเพลงไหมครับ อันนี้ป่ะ
โทรศัพท์
สับ นี่มีสายเพลงเสียบ เสียบสิบห้าสิบหก นะครับ เอาไป ว่างหนารถก็ได้ อันนี้เวลาเปิดมันยังสิเบิ่งไง เอาไปใช้ครับ เอาเปิดเราทิ้งไว้นี่ก็ได้ครับ
ไว้นี่ก็ได้ครับ
ทิ้งไว้เอาแน่น วางไว้คือใบสั่งนะเดี๋ยวทำนี่กัน พอกันเดี๋ยวเข้าไปซ้อนนี่เย็นอยู่เนี่ย
ถ่ายไว้เนาะ ใช่ไว้เนาะ
ครับท้ายไปเลยครับ เอาคือ คือไอ้คอร์สไอ้ mix ดิจิตอลเนี่ย ที่ มันจะมีโปรแกรมนะอันนี้คือโปรแกรม mix นะครับ นี่เขาเขาท่านได้มีพื้นฐานป่ะครับ
จ้ะ
ก็คือเขาถ้าเขาจะคุ้ม mix ได้เนี่ย เขาต้องมี อ่า ต้องต้องมี Wi-Fi mix mix ดิจิตอลเนี่ยมันจะปล่อยปล่อยคือหมายถึงมันมันจะสื่อสารผ่าน Wi-Fi ระหว่างคอม กับตัว mix ครับบัดนี้ Wi-Fi ของ mix เนี่ย ไอ้มันมันบ่แรง เฮาก็เลยมีเราเตอร์ขึ้นมา เพื่อที่จะอยู่ไกลไกลกันมันจะมันจะได้บ่หลุด ครับบัดนี้เวลาเฮาจะเข้าโปรแกรม เวลาเราจะเข้าโปรแกรม ให้เรา ให้ให้เราเกาะ Wi-Fi ก่อน Wi-Fi ของ mix เนี่ย
เชื่อม Wi-Fi ก่อน
แม่นครับของของ mix ขั้นเนี่ย จะพิมพ์ว่า BOTH Mix เอ็ม อาร์ สิบหก ห้า จี อันนี้ เอ็ม อาร์ สิบหก สองจุดสี่ จี ก็คือเราเตอร์ตัวนี้มันจะมีอยู่สี่เสาเนาะที่เห็นนะครับ
ครับ
คือมันมันปล่อยสัญญาณได้สองแบบสองแบบนี้มันต่างกันยังไงคือ ห้า จี มันจะแรงแต่ว่ามันบ่ไปไกล
อืม
สองจุดสี่ มันจะ มันจะไปไกลแต่มันจะบ่แห้ง ข้อดีคือ สองจุดสี่ สองจุดสี่ เฮาเฮาใส่เฮาเฮาใส่ไกลได้แต่ว่า
อยู่ไกลๆก็ได้เนาะครับ
แม่นครับแต่ว่าเวลาข้อเสียคือเวลามีเด็กน้อย มาหลายคือทุกคนมีโทรศัพท์ อ่ามัน
ครับครับ
มันมันสิกวน สองจุดสี่ ครับบางทีเฮาเฮาสิเกาะยาก ให้เฮามาเกาะ ห้า จี ครับ ห้า จี
อืม
อ่าแม่นครับบึ๊บเกาะ ห้า จี คือ คือบัดนี้มันจะให้ใช้ Wi-Fi เอ้ยมันจะให้ใช้รหัส รหัสเขียนที่ผมเขียนไว้ให้คือหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สามเทื่อเฮาก็ใส่แล้ว เฮ็ดเหมือนกันคือจั่งเฮาสิเล่นเน็ตนี่แหละแต่ว่าเฮาจะ คุม mix บัดนี้เฮาเชื่อมต่อปึ๊บ เฮาก็เข้าโปรแกรม อันนี้คือเฮาคือต่อได้แล้วเช็คเบิ่งเนี่ยครับต่อได้แล้ว connect แล้ว บัดนี้เฮาก็เข้าโปรแกรมโปรแกรมเมื่อ เอ็กซ์ แอร์ นี่แหละครับ เข้าโปรแกรมมันยังจะคุมบ่ทันได้ เฮาต้องไปกด Setup Setup แล้วก็มันจะมีชื่อนี่ขึ้นมาครับ เอ็กซ์ อาร์ สิบหก ก็คือเครื่องนั่นเครื่อง mix เฮา
ครับ
ถ้ามันบ่ขึ้นให้เฮาสังหรณ์ว่าเออมันเป็นหยัง Wi-Fi บ่เกาะหรือเปล่า หรือว่าถ้า Wi-Fi คือเกาะกันอยู่สายแลนบ่ต่อจากเราเตอร์ไปหา mix หรือเปล่า ให้จั่งซี้ล่ะครับให้ให้เฮาไล่เช็คเบิ่ง ปกติมันจะต่อง่ายแบบนี้แหละเฮาก็กด connect เข้าไป แล้วก็กดมันจะถามว่าให้เอา ไอ้ค่าที่มีอยู่ จังได๋วะให้ให้เอาค่า ค่า ค่าไอ้ที่เฮาแต่งไว้ นี่ครับจาก mix จากจากเครื่อง mix โดดลง พี ซี พี ซี คือคือคือคอมเนี่ยครับ
ครับ
ค่าที่แต่งไว้คือหยังคือไอ้พวกสไลด์ที่เฮาขึ้นดึงไว้จังซี่ครับ เอาจังซี่บ่ต้องคิดหยังหลายให้เฮากดอันแรก
ครับ
Mix to พี ซี ตลอดเด้อครับ
ครับ
มันสิโหลดมาจังซี่แหละครับ นี่ครับ มันก็สิเต้นแบบนี้คือมันเห็นกันแล้ว มันพร้อมเปิดแล้วบัดนี้ เฮาเคยใส่ mix บ่ครับ mix ธรรมดา บ่เคย <laughs> แม่ <laughs> อ่าบ่เคยคือ อันเนี้ย อันนี้คือเสียงเสียง เสียงร่วมคือคือทุกอย่าง ทุกอย่าง
อ๋อ
เนี่ยมันจะมาออกรูนี้
ครับครับครับ
บักอันนี้มันจะคุ้มหมู่ ถ้าบักอันนี้บ่ถูกเปิดขึ้น ซุมนี้ก็
บ่ดัง